สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง The Story วันนี้ผมขอเสนอคลิปเทพประจำวันจันทร์ตามตำนานชาติเวร ถ้ายังไงก่อนรับฟังและรับชมช่วยกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ เรามารับฟังกันเลยครับ ตามตำนานโหราศาสตร์กล่าวว่าพระอิศวรเป็นผู้สร้างพระจันทร์จากนางฟ้า 15 องค์ โดยร่ายเวทให้นางฟ้าทั้ง 15 องค์เนี่ยมีกายที่ละเอียดเล็กลง จนสามารถห่อหุ้มด้วยผ้าสีเหลืองอ่อน แล้วประพรมด้วยน้ำอมฤตก็บังเกิดเป็นพระจันทร์เทพบุตรขึ้น มีกายสีนวลทรงเครื่องทิพย์อาภรณ์แก้วประมวล นิวัตและวิมานแก้วสีมุกดา ทรงอัศวราชหรือม้าเป็นพาหนะ สถิตในบุรพาทิศครับ อีกตำนานหนึ่งนะครับ ในกาลครั้งหนึ่งพระจันทร์เนี่ยเกิดเป็นคนจน จึงไปขอกู้เงินจากพระราหู ซึ่งในชาตินี้เกิดเป็นคหบดีมาทำทุน ครั้งนานเข้าเนี่ยพระราหูเนี่ยก็ไปทวงเงินจากพระจันทร์ แต่พระจันทร์ยังไม่มีเงินใช้หนี้จึงได้หลบหนีซ่อนตัวอยู่ พระเสาร์ในชาตินี้เกิดเป็นพ่อค้าเป็นสหายของพระราหู ได้เดินทางไปค้าขายในที่ต่างๆ เผอิญไปพบที่อยู่ของพระจันทร์เข้า จึงนำความไปบอกพระราหูซึ่งเป็นสหาย พระราหูจึงรีบตามไปจับพระจันทร์ พระพุธซึ่งเกิดเป็นสุนัขในชาตินี้เห็นเหตุการณ์เข้า ก็เกิดความสงสารพระจันทร์ จึงโดดเข้าไปกัดพระราหู พระจันทร์ได้ทีก็รีบหลบหนีรอดพ้นไปได้อีกคราหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกตำนานหนึ่งนะครับ และอีกตำนานหนึ่งได้กล่าวไว้ว่ามีเศรษฐีหัสวิสัยมีบุตร3คน ครั้นเมื่อถึงเวลามีภรรยาแล้ว บุตรทั้ง3คนได้นิมนต์พระมาทำบุญ ครั้นถึงเวลาตักบาตร พี่ชายใหญ่ได้ขันทองคำ คนรองได้ขันเงิน ส่วนน้องคนสุดท้องไม่มีขันใส่บาตร จึงได้เอากระทายที่ทำด้วยไม้มาเป็นภาชนะ พี่ชายใหญ่อธิษฐานขอเป็นพระอาทิตย์ส่องโลกกลางวัน ส่วนคนรองขอเป็นพระจันทร์ส่องโลกกลางคืน น้องคนสุดท้องได้ยินดังนั้นก็โกรธ จึงอธิษฐานขอเป็นพี่ชายใหญ่ของพระอาทิตย์และพระจันทร์ ครั้นถึงเวลามรณะแล้ว คนทั้งสองก็ได้ไปเกิดตามความปรารถนาทุกคน น้องชายคนเล็กนั้นได้เกิดเป็นพระราหู เมื่อพระราหูมาพบพระอาทิตย์ก็เกิดเป็นสุริยุปราคา เมื่อราหูมาเยี่ยมจันทร์ก็เกิดเป็นจันทรุปราคานั่นเอง ในส่วนของตามหลักพยากรณ์เนี่ยได้กล่าวไว้ว่า เมื่อพระจันทร์ถูกสร้างตัวขึ้นด้วยนางฟ้า 15 องค์ จึงมีลักษณะเป็นสตรี มีรูปร่างงดงาม น่ารัก น่าเอ็นดู มีนิสัยอ่อนโยน ละมุนละไม เปลี่ยนใจง่าย ขี้หึง แสนงอน ตื่นตกใจง่าย แต่เมื่อถึงคราวกล้าก็กล้าอย่างน่าพิศวง ช่างประดิษฐ์ ชอบอ่านหนังสือและรักโคลงฉันท์กาพย์กลอน รักความงาม ศิลปะ ร่าเริง เพลิงพิศวาสแรงเร้า เจ้าเสน่ห์ และอีกตำราหนึ่งกล่าวว่า เมื่อผู้ใดลัคนากุมจันทร์ มักจะพยากรณ์ว่ารูปงามใจบุญ อุดมด้วยยศทรัพย์สมบัติ ในส่วนของตำราจักรทีปนี คือว่าลัคนาปฏิสนธิมีคุณประเสริฐ อำนาจ อิทธิพลในตัว สามารถช่วยเหลือคุ้มภัยอันตรายได้ และอีกตำราหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ผู้ชอบพอรักใคร่กับพุธ พุธต้องจันทร์ จันทร์ต้องพุธในดวงชะตาแล้วดีมาก พระจันทร์เป็นภรรยาของพระอาทิตย์ แต่ก็ไม่ถูกกับพระอาทิตย์ เพราะพระจันทร์ทำความชั่วที่เป็นชู้กับอังคาร ดังนั้นพระจันทร์กับอังคารร่วมราศีกันเพียงสองดวง มักทำให้เป็นคนเจ้าชู้ มีเสน่ห์ พอใจแต่ในด้านกามารมณ์และมั่วสุมอยู่กับเพลิงสวาท และพระจันทร์นี้เป็นลูกสาวพระพฤหัส แต่ก็ไม่ถูกกับพระพฤหัส เพราะพระพฤหัสบดีเป็นผู้อยู่ในศีลธรรม คอยเข้าข้างพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเขยของตน ที่บอกกับพระอาทิตย์เรื่องจันทร์มีชู้ด้วยเหตุนี้ พระจันทร์จึงไม่ถูกกับพระพฤหัส ถ้าพระพฤหัสบดี หรือพระจันทร์ต้องกับพระพฤหัสบดี มักถูกตำหนิติเตียนไปในทางไม่ดีไม่งาม พระจันทร์นั้นเกลียดมากก็คือพระราหู เพราะพระราหูรูปไม่งาม และราหูเคยเป็นนายทุนหน้าเลือดของพระจันทร์ ราหูชอบเย้าหยอกจันทร์ ถ้าราหูทับจันทร์มักเป็นอันตรายแก่เจ้าชะตา จันทร์เป็นดาวศุภเคราะห์ ในส่วนของการบูชานั้น คนเกิดวันจันทร์ควรมีพระพุทธรูปปางประทานอภัย หรือปางห้ามสมุทรนั่นเอง บูชาจึงจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง สรุปนี่ก็เป็นข้อมูลของเทพประจำวันจันทร์ตามตำราชาติเวรนะครับ หากรับฟังรับชมเสร็จแล้ว มีข้อติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้นะครับ สุดท้ายนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยครับ